นิทานเรื่องสิงโตกับปลาโลมา สิงโตตัวหนึ่งเดินเล่นอยู่บริเวณชายหาด มันเห็นโลมากำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเล อย่างเริงร่าจึงคิดอยากเป็นเพื่อน เราน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะ เพราะข้าเป็นเจ้าแห่งป่าส่วนเจ้าก็เป็นราชาแห่งท้องทะเล โลมาเห็นด้วยจึงตอบตกลงเป็นเพื่อนกับสิงโต ต่อมาสิงโตทะเลาะกับฝูงกระทิงป่าจึงไปขอให้โลมาช่วย โลมาตอบว่า ข้าคงช่วยข้าไม่ได้หรอก สิงโตจึงตำหนิโลมาว่า เจ้าเป็นเพื่อนประสาอะไร เพื่อเดือดร้อนกลับไม่คิดที่จะช่วย โลมาจึงตอบว่า ไม่ใช่เลยเพื่อนรักถ้าข้าขึ้นบกได้ข้าก็คงจะไปช่วยเจ้าแล้วล่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อนจะขอความช่วยเหลือจากใครควรดูด้วยว่าเขาสามารถทำได้หรือไม่ พุทธภาษิต ถ้าไม่ได้สหายผู้รอบคอบพึงเที่ยวไปคนเดียวและไม่พึงทำความชั่ว